ย เคล็ดลับอันต้มให้บ่ขมเด้อค่ะ เพิ่นว่าต้มใส่กล้วยดิบ แกงเห็ดเผิ่งยำปุดๆ ฮ้อนๆเลยพี่น้อง แกงเห็ดเผิ่งขมฮ้อนๆ แล้วใหม่ๆเลยจ้ะ แกงเห็ดเผิ่งขม มื้อวานพาไปเก็บเห็ด <laughs> มื้อนี้ก็แกง พาซด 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 โอ้ย เคล็ดลับอันต้มให้บ่ขมเด้อค่ะ เพิ่นว่าต้มใส่กล้วยดิบ ต้มใส่กล้วยดิบ ต้มใส่ยอดฝรั่ง อันใบ โอ้ หล่นได้บัดที่นี่ ต้มใส่อันใบบักสีดา ต้มใส่น้ำบักขามเปียก ต้มแล้วเอามาแช่น้ำปูนใส อิหยังก็ว่ากันไปเด้อพี่น้องเด้อ มีหลายเคล็ดลับค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทายวันพฤหัสบดีกับเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอหนองพอก นอกเขตเทศบาล โอ้ ซดกันเลย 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 ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนโพดปะ มื้อนี้เจ้ยใส่สูตรอันต้มใส่ใบบักสีดาเด้อ ใบฝรั่งค่ะ น้าช่วยขายนะคะ กิโลละ 25 ดอลลาร์ค่ะ มึง เดี๋ยว อันนี้ดอกตะปุตะปิ เห็ดเผิ่งขมตะปุตะปิ วันนี้มีการหามุม มีการหามุม มื้อนี้เจ้ยแกงใส่อันน้ำยานางนิดหน่อยค่ะ พริกหอมแดงตำรวมกัน น้ำยานาง ใส่เห็ดลงไป เห็ดที่ต้มมัน ต้มจนไม่ขมแล้วค่ะ ตะไคร้บุบ ปรุงรสน้ำปลา น้ำปลาร้า ผงชูรส รสดี ข้างนอกก็ว่ากันไป เกลือ เดี๋ยวมาส่งของ ส่งหยังเนาะ เหลียวบ่เห็นเขาดอก อันนี้อัดอยู่ข้างบ้านจ้ะ แจ่วบอง โอ้ คือขี่มามุมนี่ อ๋อ จ้ะ มื้อนี้ใส่เทิงผักกะแยง ผักขา ผักอีตู่จ้ะ เห็ดเผิ้งขม ผักขา ผักกะแยง ผักอีตู่ โอ้ ผู้บ่าวสิเหลียวเห็นซดแกงเห็ดบ่น้อนี่ บ่เห็น ว่าอาจอยู่หลังอุ้มไม้จั่งซี้นะ เขาอาจสิเหลียวบ่เห็น อาจสิได้ยินเสียงแว่วๆนิดหน่อยจ้ะ อยากนำบ่พี่น้อง อยากนำบ่ ตอนแกงเจ้ยจะใส่น้ำมะขามเปียกไปด้วยนิดนึงนะคะ ถ้าแม่นบ้านเฮา ผู้ลางคนมันก็สิใส่ผักติ้วเนาะ แกงเห็ดเผิ้งยำปุดๆ <laughs> เสียงนก ธรรมชาติร่มรื่นค่ะ พญารัตน์มีการย่างมาสังเกตการณ์เด้ ว่าผู้ใดขี่รถเข้ามาหยังจั่งซี้นะ แซ่บ แซ่บบ่ มาตอมหลายๆ เจ้ยแกงแบบเดียวกันกับแกง หน่อไม้เลยค่ะ แกงแบบเดียวกันกับแกงหน่อไม้เลย แต่ว่าใส่เห็ดเข้าไปแทน นะคะ เบิ่งไหม อิ่มไหมบ้าง อิ่ม สดโกโก้ มีแห้งยาวอยู่ ไม่เชิงดอกเฒ่า ไม่เชิงดอกน้อย ตะปุตะปิ อุญุอิหิ <laughs> บุญผักขา ชะอมค่ะ ยุงกัด